ตอนนี้เราก็ลองทดลองนะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าขับขี่อย่างนิ่งเลยนะครับ พอรถใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งนิ่งนะครับ กันล้มนะครับตัวนี้จะเป็นกันล้ม ใส่กับโกวิงนะครับโกวิงตัวนี้ 1,800 นะครับตัวใหญ่มากเลย เวลาขับขี่ก็มันจะเข้าโค้งพูดถึงเข้าโค้งมันก็ เข้าโค้ง เร็วไม่ได้เท่ากับรถเปล่านะครับแต่ว่ามันก็โอเคนะครับ มันก็โอเคอยู่นะครับ เวลาโค้งหักศอกนี่เราก็ต้องผ่อนอยู่แล้วนะครับ ถึงจะเป็นรถเปล่าก็ต้องผ่อนนะครับ แต่ว่าทางตรงหรือว่าทางอะไรนี่ผมว่ามันแน่นอนนะฮะ ขับอย่างนิ่งเลยนะฮะ ทางโค้งก็โค้งได้นะครับโค้งได้เต็มที่เหมือนกันถ้าโค้งยาวๆนะครับ ถ้าเป็นโค้ง แบบหักศอกหรือว่าโค้งเป็นเหลี่ยมอ่ะมันยังไงก็ต้องผ่อนนะครับเพราะมันจะ เข้าช้ากว่ารถเปล่าๆนะฮะเพราะว่ามันจะมีล้อค้ำยันอยู่นะครับ แต่ว่าก็ดีก็คือ ยังไงก็ไม่ล้มนะครับ ขับขี่ รถมันหนักนะครับพูดถึงอ่ะถ้าขับขี่อย่างเงี้ย ก็ดีผมว่านะครับ พอลองมาหลายคันแล้วนะครับ เอาลองซัดเร็วๆไปเลย เดี๋ยวลองเร็วๆดิ แพ้กดปิด